โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านฮาลาลคาเฟ่ ร้านที่มีแต่สเต็ก ไม่ใช่สเต็กอย่างเดียว ก็มีอาหารอย่างอื่นด้วย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย
ข้าวยำไก่แซ่บ
รสชาติดีทีเดียว เมื่อกี้แอบชิมแล้ว แล้วปันปันล่ะคะ ปันกินอะไรลูก
สเต็กไก่
ฮะ
สเต็กไก่
สเต็กไก่ ก็แบบเดียวกับโซ่ใช่ไหม โซ่เป็นไงบ้างอาหารร้านนี้
อร่อย ไม่พูด
กูดอย่างเดียว ปันล่ะ อาหารร้านนี้เป็นไงบ้าง
อร่อยมาก
อร่อยยังไง
อร่อยมาก
อร่อยมาก ก็ ฝากถึงเพื่อนๆนะครับผม ถ้าสนใจ อาหาร แบบนี้นะครับผมนะฮะเป็นร้านอาหารมุสลิมนะครับผมทางออกมา หรือว่าทางไปหน้าอำเภอนะครับผมก็จะมีร้านอาหารฮาลาลนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามเพจเบตงใต้สุดสยามนะครับผม นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่พามาชิม นะครับผมร้านอาหาร ที่อร่อย นะครับผมหรือ ร้านอาหารที่มีชื่อนะฮะแล้วก็เป็นอะไรที่ เพื่อนๆกินแล้วมีการพูดถึงวันนี้ก็ถือโอกาสนะครับผม แวะมา ชิมดูนะครับผมแต่สองคนนี้เคยแวะมาแล้วนะครับผม นะฮะ ก็ ฝากถึงเพื่อนๆนะครับผมถ้ามาเที่ยวเมืองเบตง ไม่รู้จะไปทานอาหารแบบไหนนะครับผมก็ ที่นี่ก็เป็นอีก หนึ่งสถานที่ ก็ต้องบอกว่า หลังจากที่ชิม เมื่อกี้ผัดขี้เมาใช่ไหมสปาเกตตี้ผัดขี้เมาก็ถือว่ารสชาติดีทีเดียวนะครับผม โอเคขอจบคลิปกันแค่นี้นะครับผม